สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ แล้วก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะทุกคนวันนี้นะ ก็คือพ่อกับแม่เราทำโอนะคะทุกคนคือเราก็ต้องนอนกับน้องสองคนนะคะ อยู่ที่บ้านวันนี้แล้วก็เลื่อนมาถ่ายตอนเย็นนะคะ ทุกคน ไม่มีเวลาถ่ายจริงๆเนี่ยกำลังจะต้มมาม่ากินนะทุกคน น้ำเดือดแล้วมั้ง ถอดปลั๊กก่อน เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมาใส่เครื่องปรุงก่อนนะทุกคนเรา เป็นรสมาม่าแกงเขียว รส มาม่ารสแกงเขียวหวานนะทุกคน ใส่เข้าไปเลย มีอีกหนึ่งกระป๋องนะทุกคน เพราะว่าเอาไว้ให้น้องกินด้วยนะ นี่ มาเรามาใส่น้ำกันเลยขอตักน้ำก่อนไปอู่เอาให้ดูข้างใน อืมใส่น้ำ ยังไม่พอยังไม่พอยังไม่พอ เฮ้ยเราต้องเอาให้ล้นๆนะทุกคนนะมันจะอืดแล้วมันก็จะลงไปข้างล่าง นี่ด้วยอ่ะ นี่มาตรงนี้ละ มองเห็นหรือเปล่า น้ำมันร้อนจริงๆนะทุกคน โปรดระมัดระวังด้วย โอเค พอ เดี๋ยวเรานั่งรอมาม่าของเรานะคะทุกคนที่ใส่น้ำแล้วนะคะทุกคนใช้คำว่าต้มเสร็จแล้วกันนะโอเคงั้นเดี๋ยวเราก็นั่งรอไปก่อนนะทุกคน ละ เราไปดูมาม่าที่ต้มกำลังจะเสร็จนะทุกคนนี่เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวเราตั้งให้ดูก่อนนะ อย่าตกนะ เดี๋ยวขอคนก่อนแป๊บหนึ่ง อุ้ยน่ากินอยู่ น่ากินอยู่เด้เนี่ยให้ดู เฮ้ยมองเห็นอะ มองไม่เห็น นี่ กำลังร้อนๆเลย แล้วก็อีกอันหนึ่งนะ อืมทุกคนอยากกินแล้วสิ ใจเย็นไว้ก่อน โอเคแค่นี้แล้วก็ รออีกสักพักหนึ่ง โอเคแล้วก็ปล่อยให้มัน ให้มัน ให้มัน เออทุกคน ทุกคนตอนนี้แล้วก็ต้มมาม่าเสร็จแล้วนะทุกคน มาม่ารสอะไรเอ่ย เคยพูดไปแล้ว
รสชาเขียวโอ้ยไม่ใช่
รสอะไร
รสชาเขียว
ด้วยความที่พ่อกับแม่นะทุกคนไปทำโอ กับพรุ่งนี้เช้าก็ได้กินได้กินต้มมาม่า
อร่อย มีน้ำไหมเนี่ย
อืม มี
ไม่เห็นน้ำเลย
เติมน้ำไหมอ่ะ ร้อน
ไม่เอา
ๆ ชอบกินแครอทในนี้มากเลยนะ มันอร่อย
โกรธ
ใช่กรอบ ฮึบ ขยับมาหน่อย
อร่อย ส้มของพี่ส้มมันน้อยกว่าหนู
น้อยอะไรอีกแล้ว
ของพี่ส้มมันน้อยอ่ะ
มันเท่ากัน
ก็ของพี่โซ่เนี่ยหนูอยู่เท่านี้ พี่โซ่อยู่เท่านู้น
อย่าใช้มือ
กินเถอะ
จะได้ล้างล้างมือยัง ไปเลย เอาหน้าเข้าไปใกล้ๆอีก อันนี้มันอาจจะมองไม่เห็นนะข้างในอันนี้ไม่ไหวแล้วอืมร้อน ร้อนทุกคน
จืดชืด
ไปเติมสิ ที่วางไว้อะแต่ทำไมเส้นนี้มันคล้ายๆ เส้นของอูด้งเลยอะทุกคน
มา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 หมูแดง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 ดึง
มาเร็ว
อุ้ย
อืม
มันคนไม่ได้ มัน
เอาเดี๋ยวคุณฮะ
มันน้ำมันอยู่ข้างล่างอ่ะ
อืมโห
โจวาจา
ป้อนคำหนึ่ง กินเอง อืม ทำไปเลย อืม อะไร
พริกไม่ได้เข้าตาใช่ไหม
อ่ะ เอาหน้าเข้าไปใกล้ๆพร้อมกันสาม สาม สอง หนึ่ง โอเค ดูแลทุกคน เดี๋ยวเราขอตัว
ลาไปก่อน
เดี๋ยวเราขอตัวไปกินข้าวก่อนนะทุกคน
อ่ะวันนี้เรียกว่าข้าวเหรอ มาม่า
มาม่าก่อนนะทุกคน เอาล่ะทุกคนตอนนี้เราก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะทุกคน โดยที่ยังไม่ได้บอกทุกคนเลยว่าเราไปอาบน้ำ ไม่เป็นไรเราก็จะมาลง เซรั่มบำรุงผิวก่อนนอนกันนะคะทุกคน อืม คนมาก อยากจะบอกว่า
ใช้ผักขยะ
คลิปมันสั้นมากเลย คลิปนี้คงจะเป็นคลิปที่สั้นที่สุดแล้ว สั้นเพราะอะไร เพราะว่าตอนทำอะไรอย่างนี้อย่างงู้นเสร็จ
กะ
ก็ไม่มีอะไรทำอยู่ดีไหมทุกคน ครีมทาผิว
ถ้าตบมันเป็นนะนะ
<laughs> นั่งเงียบๆไปก่อนนะทุกคน เดี๋ยวทาขาก่อน
พี่พี่กีวีพี่พี่กีวี ไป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 ซาฮูล่ะ ป๋าไต้ป๋า
อยากเปิดเพลงให้ทุกคนฟังจัง ต่อไป ทาแป้งปกติเลยนะทุกคน ไม่ซีเรียส ไม่ซีเรียสอะไรมาก เสร็จแล้วก็ทาลิปเอาลิปมันดีๆ
ตูม
ต่อไป ต่อไป อย่างต่อไป ทุกคนให้ทายเล่นๆวันนี้วันอะไร อุ้ย ให้ทายเล่นๆวันนี้วันอะไร ตอบจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ <sighs> ทุกคน ตอนเนี้ย อยากทำคอนเทนต์กระโดดยางมากเลยตอนเนี้ย แต่ไม่รู้ว่าแบบ จะทำได้ยังไงนะ ก็ต้อง รอดูไปก่อน เผื่อจะได้ดูคลิปกระโดดยางของเรานะทุกคน หรือว่ามันจะไม่ได้ลงอะ ถ้าไม่ได้ลงคลิปกระโดดยางนี่คือ
ไม่เอา
ไม่รู้แล้วนะเนี่ย เพราะว่าไม่รู้จะทำคลิปกระโดดยางหรือเปล่านะทุกคน โอ
เอาได้
เค ก็หวีผมนะ เฮ้ พอ เดี๋ยวร้องเพลงให้ฟัง ระหว่าง เขาเรียกอะไรระหว่าง ระหว่างหวีผมอยู่ ลาลาลา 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 เออ ร้องเพลงอะไรดี ลา ลาลาลา ลาลา ลาลา ลาลาลา ลา ลาลา ลา พอเถอะ ยังนึกเพลงไม่ออกก็จะร้องเพลงอะไร ร้องเพลงนี้ไปก่อน <laughs> โอเค เสร็จแล้วทุกคน ทุกคนเดี๋ยวเราขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ใครชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะทุกคนและสำหรับที่วันนี้ก็ ขอให้มีคนดูเยอะๆละกันนะ
เอนเจโรเอนเจล่า
เอ่อแล้วก็ แล้วก็
ฝากไปดู
ฝากไปดูคลิปอื่นๆของเราด้วยนะทุกคน
มีหลายชิ้นค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายจ้า
เดี๋ยว